พาเด็กมากินขนมหวาน <laughs> กินหมดแน่ๆเลย ยังไม่หมดนะ มีอีกนะ
ให้
ให้ ให้อะไรคะ ให้กิน
ให้กินค่ะให้
เนี่ยก็อย่างนี้ เป็นการกินไอติมที่ใช้ตะเกียบ ควันดำ ริชชี่เขาขอช้อนอ่ะ ใช้ตะเกียบกินไปหมด
ขอช้อนด้วยค่ะ
หนูยัง
หนูจะกินให้หมด นี่จะยกซดแล้วอ่ะ
นี่คือริชชี่คนเดียวเลยค่ะทุกคน เด็กคนนี้กินขนมเก่งมาก
กินขนมหมดเกลี้ยง
เกลี้ยงใครกิน ใครกิน